สวัสดีค่ะ อยู่กับสวนแก้วกัณ ณ จันท์เช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเย็นแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดู กล้วยน้ำว้ากันที่แปลง2นะคะ ต้องข้ามถนนไปค่ะ ตอนนี้เราก็ตัดหญ้าที่แปลงบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาตัดที่แปลง2นะคะ ก็จะรกนิดนึงค่ะ ทุเรียนของเราก็ กำลังงาม ใบกำลังรัดดีนะคะ นี่ค่ะ ลองกองต้นนี้ก็ยัง มีชุดหลังอยู่นะคะ อันนี้ชุดแรกก็มีเราก็ตัดไปขายเรียบร้อยแล้วค่ะ มีชุดหลังด้วยนะคะ กำลังเข้าเนื้อเลยค่ะ นี่เราทำโคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไป ดูต้นกล้วยน้ำว้ากันดีกว่าค่ะ อันนี้จะเป็น หมูซังคิงนะคะ ต้นใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูว่ากล้วยน้ำว้า จะแก่หรือยังนะคะ ไม่ได้แก่อย่างเดียวนะคะ มองไป เห็นแต่ก้านค่ะ ไม่มีลูกแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ เน่าหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ อดทานเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราจะแก้มือ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูกล้วยหอมกันนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ ตะกี้เห็นแวบๆค่ะ อ๋อ เครือนี้ก็ยังไม่แก่ค่ะ นี่ค่ะ เรายังมีอีกเครือนึงนะคะ ทีนี้เราจะ ดูอย่างดีเลยค่ะ รับรองไม่พลาดแน่ แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูกล้วยหอมที่แปลง3กันนะคะ ภารกิจในการ ตัดกล้วยน้ำว้าของเราก็ล้มเหลวค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ